สวัสดีครับพี่ๆน้องๆครับผมประวิทย์ ทั้งทวีสุขครับ รุ่น เอ ซี หนึ่งหนึ่งแปด เลขประจำตัว สี่หนึ่งสองสี่ศูนย์ ครับปัจจุบันเป็นสื่อมวลชนเป็นโปรดิวเซอร์ข่าวอยู่ที่ช่องสามครับ ความทรงจำเกี่ยวกับอัสสัมชัญก็ มีหลายเรื่องครับเรื่องดีๆแน่นอนว่าคงจะเหมือนกับพี่ๆน้องๆทุกคนแต่ว่าผมแบบผมมีเรื่องหลายเรื่องที่คาใจอยู่ครับอย่างเช่นเรื่องของ ฟุตบอลครับฟุตบอลพลาสติกครับที่พวกเราเนี่ยจะต้อง เล่นลูกบอลพลาสติกเนี่ยเป็นไซส์เล็ก ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของอัสสัมชัญ ตอนแรกก็เข้าใจว่าโรงเรียนเนี่ยเฮี้ยบจนเกินไปหรือเปล่าทำไมไม่ให้ใช้ลูกบอลไซส์ใหญ่ ตอนหลังก็มาเข้าใจครับมันแฝงคำสอนไว้คือ ให้เราเนี่ย รับผิดชอบต่อสังคม เพราะว่าลูกบอลลูกเล็กเนี่ย จะไม่ทำอันตรายให้กับรถยนต์โดนกระจกอะไรจะไม่ค่อยเป็นอะไร ถ้าใช้ลูกใหญ่เนี่ย ก็อาจจะมีปัญหากับทรัพย์สินของชาวบ้านได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เด็กอัสสัมเนี่ย เป็นคนที่เรียบร้อยมากก็คือ ในโรงเรียนเราเนี่ยจะค่อนข้างจะ คำหยาบมาเต็ม เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยดี ชายเสื้อก็ปล่อย แต่พ้นรั้วโรงเรียนเราออกไปเนี่ยทุกคนก็จะสอดเสื้อในกางเกง ถือกระเป๋าท่าทางการเดินคำพูดคำจาทุกคนจะระวังมากขึ้นเพราะว่าทุกคนภูมิใจในความเป็นอัสสัมชัญ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ สุภาพบุรุษอัสสัมชัญครับ เราถูกปลูกฝังเรื่องนี้มาตลอดว่า จะต้องมีความเป็นสุภาพบุรุษต้องช่วยเหลือคนอื่นต้องมีน้ำใจกับผู้หญิงให้เกียรติกัน เข้ามหาวิทยาลัยไปก็ ยังสุภาพ โดยที่ไม่รู้หรอกว่าโลกภายนอกเขาเป็นยังไง ไปเจอเพื่อนในมหาวิทยาลัยเป็นผู้หญิง ก็ ผมอย่างนั้นผมอย่างนี้คุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้จนเพื่อนผู้หญิงเนี่ยก็ถามกลับมาว่านี่คุณจบ ในวังมาเหรอแต่ว่าอย่างน้อยก็ภูมิใจครับที่ได้เป็นหนึ่งในสุภาพบุรุษอัสสัมชัญก็คำสอน ในสถาบันของเราหลายคำก็ยังจำฝังใจมามาใช้ในการทำงานจนถึงทุกวันนี้ครับ อย่างเช่น Labor Omnia Vincit ซึ่งความวิริยะอุตสาหะเป็นหนทางสู่ความสำเร็จก็ทำให้เราเนี่ยต้องขยัน ทำงาน ดูแลครอบครัว ก็ได้จากอัสสัมชัญ ก็ภูมิใจครับและก็ ทุกวันนี้ก็ยืนในสังคมได้อย่างไม่อายใคร แค่บอกว่าเราเป็นเด็กอัสสัมชัญก็ ความมั่นใจในการทำงานความมั่นใจในการเป็นพลเมืองของประเทศนี้ ก็เพิ่มมากขึ้นครับ